กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ วันนี้มาเช้าเลยนะคะ อ่า แต่งตัวเสร็จมาเช้าเลยนะคะ อ่า จะเล่าถึง อ่า คลิปคลิปหนึ่งนะคะ ของ อ่า น้องป๊ายปายโอริโอนะคะ อืม ก็คือ <coughs> น่าจะหลัง หลังแสดงคอนเสิร์ตเสร็จ เอ่อ ที่ อะไรอะ กุย กุยบุรีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคลิป คลิปมันออกนะ <coughs> น่าจะ คลิปนั้นนะ แล้วก็คือเหมือนกับว่า อ่า มีน้องนุกธนดลนะคะ น้องนุกธนดล พี่ป๊อปนะคะ พี่ป๊อป แล้วก็ เอ่อ น้องออฟนะคะ นะ ก็ ก็ ก็ดื่มกันจนถึงเช้าเลยนะคะ อ่า มิน่าล่ะนะคะ พี่ๆเขาก็บอกว่า มิน่าล่ะ <coughs> ตื่นเช้ามา อ่า มิน่าล่ะ ตื่นเช้ามา อ่า บัดดี้โพสต์อย่างมีความสุขนะคะ อันนี้ใคร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ดูก่อน <coughs> อ่า เดี๋ยวนะ <coughs> ไหนโพสต์อะไร อ๋อ วันที่ อ๋อ เขาลงสตอรี่ที่ไกลบุรี ซัมเมอร์ชวนมาชิลนะคะ นุ๊กปาย ที่กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นี่ไง <coughs> เขาก็เลยบอกว่า ตื่นเช้ามานุกธนดล อ่า โพสต์อย่างมีความสุขก็ สิบแปด ชั่วโมงที่แล้ว รอยยิ้มเล็กๆ ก็เปลี่ยนวันทั้งคืนให้ดีขึ้นได้ ของขวัญของอ้าย นุกธนดล เอ๊ะ ใครเป็นของขวัญของอ้ายนะ ของขวัญของอ้ายนี่ก็คงนั่นแหละ อีนาง อีหลาน้อยนั่นแหละ อ่า แล้วก็ทำในสิ่งที่รักมีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะ แต่ว่า <coughs> ของขวัญของอ้ายเร็วๆนี้นี่ ที่เขาทำเพลงเนี่ย เพลงน่าจะออกแบบว่าแนวอกหัก แล้วก็เป็นหัวใจสี สีดำ สีดำ ไอเนี่ย ใน ในเพลงน่าจะไม่สมหวัง <coughs> นะ อ่า แล้ว เอ่อ ก็นั่งทานเบียร์ทั้งคืน พี่ๆก็แซวนะคะ เขาก็บอกว่า เออ ไม่ได้นั่งทานเบียร์กับน้องเอาท์นาน ไม่นั่งทานเบียร์กับน้องออฟนาน ก็เลยพากันทานจนสว่างเลย พี่ๆเขาก็แซว เอ่อ พี่ๆเขาก็บอก อ๋อ อ๋อ แล้วทีนี้ อ่า ป๊ายปายก็บอกว่า อ๋ออะไรนะคะ พี่ เอ่อ น้องออฟก็เลยบอกว่า พูดให้หมดสิ ก็พูดไม่หมดนะ ก็มีใครบ้าง ก็ ก็จะมีนุกธนดล แล้วก็มีพี่ป๊อปด้วยนะคะ สี่คนนะคะ นั่งดื่มเบียร์จนเช้านี่ไม่ธรรมดานะ อืม มันคือต่อให้เพื่อนรัก น้องรักที่แบบสนิทกันยังไงอ่ะ เอ่อ มันก็ไม่สามารถที่จะนำพานะคะ ไม่สามารถที่จะนำพาให้ดื่มจนถึงเช้าได้ นอกจากคนที่แบบว่า เออ คนที่รักกันน่ะ คนที่แบบหนุ่มสาว <coughs> ความรักแบบหนุ่มสาวมันจะแบบไวมาก เวลามันจะผ่านไปเร็วมาก เฮ้ย แป๊บเดียวสว่างแล้ว เฮ้ย นั่งคุยอะไรกันนี่สว่างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดถึงน้องไม่ได้ดื่มกับน้องนี่ไม่ไม่ไม่สว่างแน่นอนนะคะทุกคน น่าจะแบบเออกำลังใจที่สำคัญนะ คนที่รักบัดดี้มันถึงจะนั่งคุยกันนั่งเมาส์นั่งนู่นนี่นั่นแล้วมันแป๊บเดียวสว่างนะทุกคน แม่บอกเลยนะ กับเพื่อนสนิทยังไงก็ไม่สว่างอ่ะทุกคนตีหนึ่งตีสองอยากละอยากไปนอนละแต่ถ้ากับผู้บ่าวนะคะ กับผู้บ่าวกับแฟนอย่างเงี้ย เออ มีแฟนอยู่ด้วย มีผู้บ่าวอยู่ด้วย มีคนของใจอยู่ด้วยน่ะ สว่างไม่รู้ตัวทุกคนปรากฏว่า <coughs> น้องปายถึงขั้นไล่นะคะ <laughs> บอกเออ พวกมึงกลับไปห้องมึงเถอะนะคะ <laughs> อันนี้ห้องกูนะคะ ก็ปรากฏว่าแยกย้ายตอนหกโมงครึ่งนะคะ แยกย้ายกันตอนหกโมงครึ่งนัดออนนัด on the last ทานข้าวบ่ายเที่ยงหรือเปล่านะ ทีนี้ไปไปตื่นบ่ายโมง ก็คือนอนตอนหกโมงตื่นอีกทีก็บ่ายโมงหรือเที่ยงครึ่งนี่แหละ <laughs> อ่านี่นะคะทุกคนมาอัปเดตมาอัปเดตให้ให้รู้ถึงพลังรักนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะมาอัปเดตความน่ารักอีก